ครับสวัสดีครับ ตอนเย็นๆอีกทีที่บรรยากาศดีที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ดีแม็ก2005 ครับผม เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยครับคันนี้ ชุดยก 12 นิ้วของ Handmade นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทำการทดสอบแล้วก็ ขับด้วยยางเดิมก่อนนะครับผม feeling ขับดีเยี่ยมนะครับผม จัดว่าเป็นอะไรที่แบบ Amazing เลยก็ว่าได้ นายแบบของเรา ตั้งใจมากเลยนะครับสำหรับ งานสร้างที่เรา จัดให้ทุกคัน นะครับผม เต็ม นะครับ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆดูที่รอบๆตัวรถกันสักนิดนึงนะครับผมสำหรับความสูงที่ 12 นิ้วครับยางสามารถใส่แม็กจริงได้ที่ เบอร์ 44 นิ้วครับ วันนี้ จะเห็นความใหญ่โตของมันนี่มากแค่ไหน เอาน้ำจิ้มไปชมก่อนนะครับเพื่อนๆ <laughs> แข็งแรงหรือเปล่า แข็งแรงหรือเปล่าชุดยกอ่ะ แข็งโอ้ยหันหน้ามาหน่อยเด้อแข็งแรงครับ
แรงครับ
ได้เลย วันนี้เรียกน้ำจิ้มครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นการทดสอบขับแล้วสมขับดีเลยนะครับ ชั้นหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นปัญหาสำหรับการขับขี่เลยนะครับด้วยความสูงที่ 12 นิ้ว นะครับ จัดให้ครับผม ไม่ได้กังวลกับเรื่องความสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ยางจริงแล้วจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ นายแบบของเรา เข้มแข็ง เหมือนเดิม แข็งแรงโอ้ยหันหน้ามามองหน่อยสิ โอ้ วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายนนะครับ เราก็สู้งานแล้วก็ อยากให้งานออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย นะครับผม เอาละ ขอดูชุดช่วงล่างกันเลย กันชนหน้าครับไม่ระบุยี่ห้อครับแหมเสียดาย เดี๋ยวดูช่วงล่างเราครับ12 นิ้วนะครับ ความแข็งแรงของชุดงานเหล็กนี้ บอกได้แล้วว่าแข็งแรงมากๆนะครับผม มั่นใจได้หายห่วงเลยนะครับ โช้คคันนี้ได้เป็นโช้ค Profender ปรับ 8 ระดับนะครับ สปริงได้เป็นไอรอนแมน ลงตัวที่ 12 นิ้ว คอม้า หนามากๆนะครับผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ แข็งแรงสุดๆนะ แล้วดูเนื้องานอีกหน่อย ปีกปรับองศาของเราเองครับนี่เลย เด็ดสุด ก็ถือว่าจัดว่าเด็ดเหมือนกันนะครับชุดนี้ เอาละแล้วก็ สำหรับชุดยกก็มีตัวค้ำหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ คันนี้จะลงรายละเอียดให้ลึกๆหน่อยหนึ่งนะครับคลิปอาจจะยาว นะครับ เพื่อความสมบูรณ์แบบ คันนี้เป็น hi-lander มานะครับผม ตัวประกบขับ4นี้สามารถฝากเข้าไปเลยนะครับ ในอนาคตก็จะ ประกบเกียร์เข้าไป ก็จะเป็น 4x4 สามารถลุยได้ละ เอาครับ <coughs> ชิ้นงานข้างหลังครับ ข้างหลังเป็น trooper ครับเป็น disc หลังนะครับประกบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวจริงก็จะเป็นยอย8ทิศ นะครับวันนี้เอามาทดสอบขับให้ เห็นข้างหลังไม่เยอะนะครับ นิดเดียว <coughs> ก็ ชัดเจนนะครับผม ความแข็งแรงนี้มาก่อนเลย ฟีลลิ่งขับขี่ดีเยี่ยม ดีแม็กตัวนี้เป็น hi-lander มาครับแล้วก็ ทำเป็น 4x4 ให้ด้วยแล้วก็ประกบชุดยก12 นิ้ว ยางจริงที่จะใส่ก็คือ44 นิ้วใส่ได้เลย บิ๊กฟุตครับ บิ๊กฟุตแห่งประเทศไทยนะครับที่นี่ Handmade Off Road นะครับ จบคลิปขอบคุณเพื่อนๆเลยนะครับที่ช่วยติดตาม มา ขอบคุณหน่อย โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ